สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสาม นะครับ มาวิเคราะห์หุ้นก่อนเปิดตลาดนะครับ เราก็จะมีการวิเคราะห์ SET แล้วก็ Most Active สิบ อันดับนะครับสำหรับคนที่มาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกนะ โอเค ก็ฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลการอัปเดตจากทางช่องของเรานะครับ โอเค เราไม่เริ่มต้นกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ SET ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาทำตัว sideway อยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถ้าสามารถ break หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ไปได้ก็จะไปต่อที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าผ่านไม่ได้นะ ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ก็มีโอกาสลงต่อนะครับ อืม โอเค หุ้นที่เราจะมาทำการวิเคราะห์กันตัวแรกนะครับก็คือ SCC นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ตอนนี้มาชนแนวต้านที่ หนึ่งสามหกสี่ อยู่นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งสามห้าสอง นะครับ ยังไม่มีสัญญาณการขายเนาะ ตัวถัดไป GPSC ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่านี่ตอนนี้คือเด้งขึ้นมานะ เด้งขึ้นมานะครับ ก็ทำตัวเป็น sideway นะ เออ นะ sideway อยู่ในกรอบ ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์เนาะ ตัวถัดไป SCB ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ อยู่ในกรอบ หกสิบ บาทถึง เก้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตอนนี้ก็มาแปะอยู่ที่แนวต้านนะครับ แปด เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ตอนนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้แล้วกันนะ ถ้าผ่านไปได้ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ตัวถัดไป BBL นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway เหมือนกันนะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม ก็ยัง เอช เอ เขียวอยู่ก็ยังสามารถถือได้นะครับ MINT นะครับ MINT ก็แหมหลังจากเมื่อวานไปชนแนวต้านที่ ยี่สิบสามบาทหกสิบ ก็วันนี้ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปทดสอบได้นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบเก้า บาทเนาะ ก็ยังเป็น เอ่อ เอช เอ สีเขียวอยู่ก็ยังไม่มีสัญญาณการขายนะครับ ตัวถัดไป CPALL ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาทดสอบที่ หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ อ่า ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป STGT อ่าวันนี้ ไม่ทำ low นะครับ ไม่ทำ low นั่นหมายความว่าแสดงว่าแนวรับ หกสิบเก้าจุดสองห้า แนวรับอยู่นะ รับอยู่ก็รอลุ้นอีกทีนึงนะครับ วันวันนี้นะครับว่าจะสามารถ ยืนเหนือ หกสิบเก้าจุดสองห้า ได้หรือไม่นะครับ ถ้าสามารถยืนได้นะแล้ว เอช เอ เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็เป็นสัญญาณการซื้อเพื่อเอาไปขายที่นู่นเลย แปดสิบเจ็ด เก้าสิบ เก้าสิบสี่ อะไรประมาณนี้นะเป็นกรอบ sideway เนาะ โอเค PTT นะครับก็เป็น sideway ในกรอบ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ถึงที่ สี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็ยังเป็น เอช เอ สีเขียวอยู่ก็ถือต่อไปนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ ถัดไป AOT ก็เป็น sideway นะ ตอนนี้คือมาชนแนวต้านที่ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ยังคอเคลียร์คอเคลียร์อยู่นะ ยังคอเคลียร์คอเคลียร์อยู่นะครับ คนที่มีของก็ ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้ยังไม่สามารถ ทะลุได้ก็ พิจารณาขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับ ตัวถัดไป KBank KBank ก็เป็นการเด้งขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็มาแปะอยู่ที่แนว ต้านสำคัญนะครับ คือ เก้าสิบสี่ เนาะ ถ้าสามารถผ่านไปไปได้ก็ไปที่ ร้อย ร้อยห้า นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ยังเป็น เอช เอ สีเขียวอยู่ เออ นะครับ ทุกตัวก็ยังเป็น เอช เอ สีเขียวอยู่นะครับ อืม ก็ยัง ไม่มีสัญญาณการให้ขาย ยกเว้นตัว STGT เนาะ STGT เนี่ย ถ้าจะซื้อเนี่ยต้องเป็น เอช เอ สีแดงก่อนนะ ค่อยสามารถเข้าซื้อได้นะครับ อืม ทุกตัวก็ยังเป็น เอช เอ สีเขียวอยู่เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เซ็ตก็อย่าให้หลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากได้ของค่าคอมแบบ VIP ก็สามารถกด Click ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็คนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถ แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับว่าจะเรียนเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ